จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Outlast กันต่อเลยดีกว่าครับ ตอนสุดท้าย part ที่ 2 นะครับ เราโดนตัดนิ้ว ทั้งสองข้างเลยครับ นิ้วเราอยู่ที่พื้นหรือเปล่า แล้วไหนนิ้วผมอะนิ้วผมหายไปไหนวะ วันนี้ผมใส่หูฟังด้วยครับ ได้ยินอะไรทุกอย่างแน่นอน มา นั่น ได้ยินปะผมได้ยินอะเสียงอะไรไม่รู้ โอ้ไอ้นี่พูดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย Exorcist เฮ้ย ใครวะ What the fuck ผมได้ยินคนต่อยผม แล้วก็เห็นดูข้างหลัง ตาย What the hell เริ่มใหม่เลย หาที่หลบก่อนนะ หาที่หลบ เพราะเดี๋ยวมันจะมาใช่ป่ะ เดี๋ยวมันมา เราต้องแอบไว้ แอบไว้ เนี่ยเปิดละประตู เชียด
I see what's happening.
อ๋อ ไอคนนั้นเอง ไอคนที่ตัดนิ้วเรา
You're bored.
อะครับ
You want a little attention. Perfectly understandable.
ใช่ละ ใช่ละใช่ละ
I'm here for you. I'll give you very special attention.
โอ้ โอ้โห แม่งตาคนนี้โหดว่ะ ไอตาคนนี้โหดมากครับ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน มันรู้ครับ มันรู้ ไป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 ชิบหาย มันเจอละ ปิดดิ วิ่ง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 ปิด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 แม่งเสียวว่ะ โอ้เชี่ยไม่ใช่ทางนี้ Needs key ต้องการ key อ๋อนี่ไปมันไม่มาครับมันไม่มา ไป go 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 เสียงโดนไล่อ่ะมันกับเพลงมันขึ้นมาใช่ป่ะผมแม่งกลัว มึงจะพูดทำไมไอ้ควาย กูจะหลบอยู่เดี๋ยวมันก็มาทางนี้ดิ เบาๆนั่นผมว่าแล้ว Shit! Shit the bed! ปิดเลย เฮีย ขอหนีก่อน Oh my god ตอนมันไล่เราอะแม่งน่ากลัว โอ้ มาละเนี่ยผมต้องไปทางนี้ครับ แต่ต้องรอมันไปอีกทางหนึ่งก่อน เชี่ยได้ยินละ โอ้ no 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 มันรู้ What the fuck man เร็ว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  หนีได้ มันอยู่ในนู้น โอ้ยควาย ร้องทำไมวะ ไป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  โอ้แม่งยากมากเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเนี่ยกุญแจ Oh shit! Oh shit! Oh shit!
เชี่ยมัน เชี่ยมัน วิ่งดิ ไปไปไปแม่งเสียงอะเสียงโคตรไม่ชอบเลยอะ เร็ว โอ้ยโอ้ยเฮีย ไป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  Yes Yes Exit Come on เฮ้ย what the fuck เฮ้ย what the fuck ฆ่ามันดิ ต่อยมันดิ โอ้เออเออเออ เออตายเลยไอ้สัตว์ ตายเลย แม่งตีหัวปั๊บแป๊บนึงดิ อยากตีหัวมันอะ ควายตายเลยว่ะ แล้วผมออกได้ไงเนี่ยอ๋อ มาเห็นว่ะ นี่ไง โอ้
Thank God you survived.
เฮ้ย
I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside. We're close now.
ไอคนนี้บอกว่าเจอกันข้างนอก มันคนดีเหรอผมนึกว่ามันนี่กะคนไม่ดี What งงเลยผมงงเลยครับ Meet me outside โอ้เฮ้ยแบตโอเค โอ้โหเท้าเฮ้ยขา กับแขนอะ ปิ้งครับใครหิวข้าวป่ะ ใครหิวข้าวกินได้เลยนะครับสด อ๋อ อู้ ไม่เต็ม
I had to burn it. All of it.
เพราะว่ามันต้องเผา
Murkoff took so much from us. Used us.
ใช้ เรา
Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
เปลี่ยนให้เราเป็น คนแบบนี้
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down.
เออ โอเคครับผมไปก่อนแล้วนะ
Get up. You won't let you get up.
There's no water in the system. You must first turn on the two valves. ต้องเปิดนี่กะน้ำอ่ะ ต้องเปิดน้ำเข้าอีกละ น้ำมันหลายครั้งแล้วนะเว้ย Holy shit. Holy shit. ผมขอตัวไปหลบก่อนครับ นี่ไง อีกอันหนึ่งครับ ชิบหายครับได้ยินเสียงอะได้ยินเสียง นานว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว เฮ้ยมันเข้ามานี่ได้ปะ คงไม่ได้นะคงไม่ได้ ไปตรงนู้น เนี่ย ไป โอ้โหปิดแรง ปิดแรง เดี๋ยวผมก็โดน ไหนวาวไหนวาว นี่ไง yes โอ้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 ผมไม่อยากหลบ มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วเดี๋ยวดูมันหาผมเจอนะ โอ้โห สปริงเกิล หรือว่าผมต้องกลับไปทางเดิม ใช่ปะใช่ปะ อาจจะนะเพราะเราหยุดไฟแล้วใช่ปะ นี่ไง มา โอ้ shit man มึงจะทำให้ผมตกใจทำไม โอ้โห น่ากลัวว่ะ เมื่อกี้ตกใจหมดเลยอะ ใส่หูฟังโคตรแรงเลย เออ exit โอ้โห เยี่ยม วิ่งมั่วครับ วิ่งมั่ว ตามไฟไปอะ How alive are you? ผมยังโอเคอยู่ครับ ยังไม่ตาย ตามไฟไปครับ ตามไฟไปก่อน อ๋อ ต้องการคีย์ ไม่เห็นอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่อยากใช้กล้องเยอะ เพราะเดี๋ยวแบตหมด แบตหมดก็ชิบหายครับ เออ ไฟตรงนี้ ใช่ปะ เออ ปิดก่อน เออ เนี่ย คีย์เจอละ เจอละ เจอละ แบต แบต เก็บหมดครับ เก็บหมด เออ เยี่ยม ปิดล็อกด้วย ทางไหนดีครับ ทางไหนดี เออ ทางนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ทางนี้อะ โอ้ shit Oh shit oh shit oh shit oh shit เกือบตายเลย เกือบตาย What the fuck man หัวใจเต้นตึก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 หัวใจจะวายอยู่แล้ว ไป โอ้ย แบตออน กระโดดเลยวะ ได้ เอาแล้วกูไปทางไหนล่ะกระโดด กระโดด ต้องไปไหนไม่รู้อะ ตามรอยไปครับตามรอยนี้ไป เราจะทำยังไงลงเหรอครับ มา ปีน ทาเซน นี่ไง
Have to get out.
ว่าต้องหนี Have to get out.
I can see his.
ตกใจอ่ะ Oh my god man.
How do you know you're not a patient?
ตามไฟไปครับ เฮ้ยได้ยินเสียงไอ้ยักษ์อะ ได้ยินเสียงโซ่อะ โอ้ my god แค่นี้ก็เกือบตาย กระโดดแค่นี้ก็เกือบตาย ทางไหนต่อล่ะครับ เนี่ยไฟ โอ้ shit Oh my god มันมาแล้ว ไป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  ควายมึงเข้ามาไม่ได้ Fuck you way Yes
Didn't you?
เออเนี่ย
Beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
นั่นไง Father
But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
ทางนี้ Use the upper floor to reach Father Martin. Upper floor, upper floor. แบตผมจะหมดอะ Shit. เออ เออ แบตหมดแต่ไม่เป็นไร What the hell อ๋อ หมดจริงว่ะ แบตหมดเนี่ยครับ มืด เออ มา มา thank you ว่ะ thank you
Nearly here. You can cross from the upper floors.
อ๋อ นี่ไง ทางนี้ครับ ทางนี้ โอ้โห โรคจิตครับ ดูดิ โอ้ คนนะน่ะ แบตเก็บครับ Pick up the fuse from the laundry. Oh my god. Oh my god แล้วผมปิดประตูทิ้งอีก ปิด มึงอยู่ในนั่นเลย กูไปก่อนละไอสัตว์มีมีดว่ะ มันจะฆ่าผมปะเนี่ย เออ มันไล่ผมแต่มันวิ่งไม่ได้หรือว่าอะไรวะ มา กูล็อกมึงเลย โอ้ my god ผมจะดู objective ชิบหายละ มันมาละ Come on ให้มันไล่ผมก่อนแล้วผมจะวิ่ง เออ What the fuck มันไปไหนวะมันวิ่งครับ มาละ นี่ไงครับเจอละ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันตามผมได้ shit ตอนนั้นตกไปข้างล่างโน่น ชิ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  ล่อมันมา ฮะ มันตกไปข้างล่างโน่นอ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไง you picked up a key. Oh my god. ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ โอ้มึงกระโดดก็ไม่ได้ ไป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  โอ้โหไม่ได้อีกละ ชิบหายแล้วกู ติด มาดิ เฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะ Yes ขึ้นมาไม่ได้ครับมันขึ้นมาไม่ได้ ก็สำหรับ Outlast ของผมหมดไปก่อนนะครับวันนี้ผมเก็บได้แล้วครับกุญแจมันบอกว่าไป third floor ชั้นที่ 3 อะไรไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันครับคราวหน้าว่ากุญแจมันจะพาเราไปทางไหนทางไหน ก่อนจะไปนะครับเหมือนเดิมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยครับแล้วก็กดปุ่มติดตามผมได้ถ้าอยากติดตามเกมผี Outlast ของผมอะเกมเรียกอะไรเกมผีหรือว่าเกมน่ากลัวไม่ใช่ผี ครึ่งๆอะผมว่าก็ถ้าอยากติดตามนะครับกดปุ่มติดตามผมได้ครับข้างล่าง แล้วมาพบหาผมได้ที่เพจ iNat94 ลิงก์ก็อยู่ข้างล่างครับแต่สำหรับวันนี้ผมลาก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ สวยงาม เฮ้ย ทัน เนมา เนมาข้างซ้ายอีกแล้ว
A few inches later.